ที่นี่นะคะคือเป็นของ ยามพระอาทิตย์ตกดินนะคะของเส้นพัทยากลางนะคะ บรรยากาศนะคะ ท้องฟ้าทะเลสวยมากๆเลยนะคะ บรรยากาศในยามค่ำคืนค่ะ นี่คือที่หาดทราย พัทยากลางนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูแสงหลังพระอาทิตย์ตกสิคะทิ้งความสวยงามไว้บนฟากฟ้าได้สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยมาก บรรยากาศโรแมนติกสวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็แต่ละคนนะคะ ก็มาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่นะคะ เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วดูท้องฟ้าเห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ สวยมากอ่ะ ดูสิ เนี่ยค่ะ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติปรากฏการณ์ธรรมชาติ สวยงามมากๆเลย นี่คือเป็นเส้นของทางแหลมบาลีไฮนะคะ เส้นของเขาเรียก อะไรอ่ะ ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ ตรงที่พัทยากลางที่ว่าจะเป็นทางที่ เกือบถึง Walking Street นะคะ สวยมาก